ขอขอบคุณภาพจาก Overboost นะครับ ผมไม่รู้จักพี่เขาหรอก แต่ว่า คือผมขอขอบคุณภาพจากของเขาเหมือนกันนะครับ คือผมได้ไปดูคลิปของ Overboost มานะครับ แล้วเขาได้พูดถึงประเด็นที่ว่า เพแล้วไอ้โปเกมอนเนี่ยที่มันอยู่ในบอลน่ะ มันกินยังไง มันกินอะไร ผมก็เลยได้กลับมาถามกับตัวเองว่า โปเกมอนที่อยู่ในบอลมันกินอะไร ใช่ ตอนนี้ผมเครียดมาก คำถามที่ว่าโปเกมอนที่อยู่ในบอลกินอะไรนะครับ อ่ะทุกคนก็ต้องมีคำถามแหละ พี่แล้วโปเกมอนที่มันอยู่ในบอลน่ะ มันอึดอัดไหมพี่ มันอึดอัดบ้างไหมที่มันอยู่ในบอลเล็กๆแต่ตัวมันใหญ่อะอย่างอีวากอะไรเงี้ย งูตัวเบ้อเร่อมาอยู่ในบอลเล็กๆอันเดียว พี่คิดว่ามันเหนื่อยไหมอันนั้น มันเป็นทฤษฎีที่อธิบายได้นะครับ อธิบายได้ในภาคเจอร์นี่นะครับ ที่ตอนนั้นศาสตราจารย์อะไรวะจำไม่ได้นะครับจำชื่อศาสตราจารย์ไม่ขออภัยด้วยแต่จำได้ว่าเขาพูดว่า การที่เอาโปเกมอนกลับเข้าสู่บอลนั้น ในตอนที่เป็นแสง เอ้ยไม่ใช่ศาสตราจารย์ เป็นคนที่ค้นพบฟอสซิลนะครับ ก็คือ เขาบอกว่าถ้าการทำให้ฟอสซิลนั้นกลายเป็นโปเกมอนฟอสซิลของโปเกมอนนั้นทำให้กลายเป็นโปเกมอนน่ะเราต้องใช้กระบวนการเหมือนกันดูดโปเกมอนเข้ามาในบอลนั่นแหละก็คือการเปลี่ยนให้ฟอสซิลนั้นกลายเป็นแสงแล้วก็รวบรวมกันกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตนี่นะครับเป็นประเด็นที่โอเคคลายสิ่งที่ผมคิดไว้ได้แล้วว่ามันอยู่ในบอลมันอึดอัดโอเคมาแล้วเข้าสู่ประเด็นที่สองก็คือไม่พูดดีกว่า ประเด็นที่สองก็คือมันอยู่ในบอลแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะครับโปเกมอนที่มันแบบกินข้าวอยู่ข้างนอกใช่ปะแล้วไอตัวที่แม่งอยู่ในบอลเนี่ยแม่งกินอะไรสงสัยไหมนั่นดิตัวที่มันอยู่ในบอลมันกินอะไรวะอยากรู้จัง โปเกมอนที่อยู่ในบอลเขากินอะไรกันนะ เขาหิวข้าวหรือเปล่า ไม่น่าจะหิว แล้วเขากินอะไรอ่ะ นั่นสิ โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เขากินอะไรทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะว่า โปเกมอนที่อยู่ในบอลมันกินอะไร หรือว่าในบอลนั้นมันแทะบอลกินเล่นไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม